สรุปตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมัน ฤดูกาล 2025-2026 หลังคู่คืนวันเสาร์ อัปเดตประจำวันอาทิตย์ที่ 21 ธันวาคม 2568 อันดับ 1 บาเยิร์นมิวนิกมี 38 คะแนน อันดับ 2 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์มี 32 คะแนน อันดับ 3 บาเยิร์นเลเวอร์คูเซนมี 29 คะแนน อันดับ 4 แอร์เบไลป์ซิกมี 29 คะแนน อันดับ 5 ฮอฟเฟนไฮม์มี 27 คะแนน อันดับ 6 สตุ๊ตการ์ทมี 26 คะแนน อันดับ 7 ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมี 25 คะแนน อันดับ 8 ยูเนียนเบอร์ลินมี 21 คะแนน อันดับ 9 ไฟรบวร์กมี 20 คะแนน อันดับ 10 แวร์เดอร์เบรเมนมี 17 คะแนน อันดับ 11 โคโลญจน์มี 16 คะแนน อันดับ 12 โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคมี 16 คะแนน อันดับ 13 ฮัมบูร์กมี 16 คะแนน อันดับ 14 โวล์ฟสบวร์กมี 15 คะแนน อันดับ 15 เอาก์สบวร์กมี 14 คะแนน อันดับ 16 ซังเปาลีมี 11 คะแนน อันดับ 17 ไฮเดนไฮม์มี 11 คะแนน และอันดับ 18 ไมนซ์05 มีเพียง 7 คะแนน ก็จบกันไปแล้วนะครับกับสรุปตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมันประจำวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ